เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวดา
จะทำได้ไหมล่ะลุงวันนี้เปียกขนาดเนี้ย
ใจยามสาย
ฮะ ทำได้ทำได้ดีเลยใช่ไหม ไม่ร้อน
มัด มัดเหล็ก
อ๋อวันนี้มัดเหล็ก
ครับ
เราจะเทพื้นหนาไหมลุง
พื้นนี่มันยกระดับขึ้นแล้วก็มีพื้นสำเร็จมาปูข้างบน
อ๋อคือ
แล้วก็ลาดทับอีกครั้งหนึ่ง
เอฟซี เขาบอกว่ากลัวน้ำจะท่วมท่วมไหม
อ๋อไม่ท่วม
ไม่ท่วม <laughs> ยืนยันโดยช่างพรว่าไม่ท่วมนะคะ เอฟ ซี เขากลัวน้ำมันท่วมถึงบ้านที่สร้างใหม่
ทำไม อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับก็ให้ท่วมบ้างอะไรบ้างจะได้
เอา
จะได้ไหวนะ
ก็บอกว่าสิว่าไม่ท่วมเหมือนลุงพรบอกไม่ท่วม
มันไม่
เผื่อท่วมใช่ไหม
มันไม่มีท่วมแล้วนะ เพราะว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่มีคลองระบายน้ำที่ว่าเรียกว่าคลองดีเก้านะครับที่ช่วยระบายน้ำจากเขื่อน นะฮะคือน้ำจะท่วมเมืองเพชรเนี่ย ก็มีอยู่ทางเดียวนะครับก็คือ น้ำฝนตกที่เขื่อน แก่งกระจานเป็นจำนวนมากเยอะเลย แล้วก็ระบายน้ำไม่ทันนะครับน้ำจะท่วม เพราะฉะนั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็เลยขุดคลองดีเก้านะครับช่วยแม่น้ำเพชรอีกทีหนึ่ง นะครับระบายหลังจากนั้นมาเนี่ยน้ำก็ไม่เคยท่วมเมืองเมืองเมืองเพชรบุรีอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำที่ระบายจากเขื่อนเพชรบุรีเนี่ยมันก็ระยะทางไม่ไกลไปลงที่บ้านแหลม
ลงทะเล
ลงทะเลเลยสมัยก่อนแถวนี้เป็นเขาเรียกว่ารับน้ำเป็นทุ่งรับน้ำเลย
ที่รับน้ำ บ้านลาดนะ
ทุ่งรับน้ำตอนที่มันล้น ล้นแม่น้ำเพชรขึ้นมานะครับ
แม่น้ำเพชร จำได้มีข่าว
ใช่ครับมันล้นน้ำเพชร
แล้วน้ำเพชรก็จะท่วมเมืองเพชรบุรีเพราะว่าเขาผ่าใจกลางเมืองเพชร
อ่า ใช่ครับเขาก็เลยต้อง เบี่ยงเบนน้ำมาทางนี้
ใช่เพราะว่ามันเป็นเขตเศรษฐกิจอะเนาะไม่ให้ท่วมท่วมไม่ได้
เออ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้เนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม เพชรบุรีแล้ว
อื
นะครับ
ม
แต่ก็ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะฝนปีนี้ฝนจะมากขนาดนั้นหรือเปล่า ซึ่งดูแล้วมันก็ เอ่อถ้าใจเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นหรอก นะฮะ แต่ว่าสภาพอากาศทุกวันนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะครับแต่ก็คิดว่าคงไม่ไม่ท่วมนะผมคิดอย่างนั้นนะว่าที่
อืมเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่เคยล้นขึ้นมาตรงเนี้ย
ไม่ท่วมอีกแล้ว ใช่ครับ แล้วว่าโอ้โหตอนนี้น้ำน้ำฝน ฝนตกพอเรามาถึงที่นี่ สองวันต่อเนื่องเลยนะฮะตกแบบ
ตกสองวันเลย
ตกแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ
นี่เหลือไม่ถึงเมตรแล้วนะเนี่ย
เออ
จะถึงตลิ่งแล้วนะเนี่ยเนี่ยอันนี้ล้นขึ้นมาแล้ว
นี่แหละครับคือ อันนี้แหละครับมันไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าเราสามารถเปิดออกคลองชลประทานได้ ถ้าน้ำข้างในนี่เยอะเราเปิดออกถ้าน้ำข้างในน้อยเราเปิดเข้าอ่า
อืม
ของเรา
แต่ถ้าน้ำข้างนอกมันเยอะด้วย
มันมันไม่มีวันเยอะครับช่วงนี้มันหน้าแล้ง
อ๋อ
แต่ความจริงก็เข้าหน้าฝนแล้วนะ
ใช่
เข้าหน้าฝนแล้วแต่ว่าน้ำในเขื่อนก็ ก็ยังไม่เยอะและที่สำคัญก็คือ เขาก็ต้องมีเขาเขาระบายน้ำตลอดนะเพื่อทำการเกษตรจะเห็นว่าชลประทานเนี่ยเขาเขามีการ ปล่อยน้ำออกมาเป็นระยะระยะระยะนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่น้ำจะท่วมเมืองเพชรผมว่า น้อยมากแหละ
วันนี้คุณผู้ชายเขาอยากจะเก็บชะอมด้วยมือของเขาเองนะคะ
เห็นมันงามครับเพราะว่าหู มันงามจังเลย
<laughs> ส่วนเอาเลยบอก
ส่วนเลยครับ
นี่เราจะให้อยู่แค่ไหนอ่ะ
ฮะ
อยากให้อยู่แค่ไหน
ถ้าไม่ตัดมันไม่ค่อยแก้ต้องตัด
<laughs> อ๋อเอาแค่รั้วเนาะ เพราะว่าถ้าสูงไป ลงไปข้างล่างนั่นเก็บไม่ถึงนะ
ดูดิมันงามขนาด
เนี่ยถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตัดทำ
อืม
ใช่ต้องเตี้ยๆเลยนะ
ให้มันแตก ไอ้เพื่อนนี่มันต้องต้องแตกอ่อนๆต้องเด็ดเนี่ย ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันเริ่มแก่
อืม อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะตัดไม่ถึง
เมื่อน้ำถิ่มเนี่ยปล่อยไปรูดนี่น้ำเลย
เนี่ย ข้างในพี่โจ้นั่นยอดหนึ่งข้างในสวยๆ
พอเราไปรูด
ไหน
นู่น เอาเขามีมือให้เขามีเครื่องมือ
ทั้งมือ
โอ้ยใช้ได้ดีเลยนะคะ
เราไม่ต้อง
เรียบร้อย
ประมาณนี้นะครับ
เจอ ที่ตัดนี
เดี๋ยว เดี๋ยว่ให้มันไล่ที เบื่อน้ำเหมือนเขาเนี่ย
ดึงหูหนามเจ็บมากขนาดยอดอ่อนยังหนามเจ็บ อืมคีบได้ด้วยมันตัดมันตัดแล้วก็คีบเลย
เดี๋ยวเราไปต่อตรง
เออ
หน้าบ้านก็จะโล่งขึ้น
ใช่จะได้มองเห็นเนาะ
เดี๋ยวผมไอ้คนนี้ผมก็ว่าจะปรับประมาณนี้
มองเห็นไม่มองมองไม่เห็นบ้านเลยบางใหม่หมดเลย
อันนี้รั้วกินได้ของแท้นะฮะ มีตำลึงด้วยนะเนี่ย แกงหน่อไม้ ใส่ชะอม
หนี หนี นี่ นี่โอ๊ย ปักเดียว นี่สามกิ่งอยู่ตรงนี้แล้วอย่าติด
เป็นยังไงแกงฟักทองอ่ะเบิร์ดบอ
ว่าบ่เบิดแล้วยังเต็มหม้อคือเก่านี่
อยู่ใส
นี่
ใส
เนี่ย
โอ้ยเสาวันนี้ก็บ่เหลือแล้วเนี่ย
เอากับ
อู้นี่ยิ่งนัวเลยนี่
นี่เปลี่ยนหม้อแล้วนะเป็นหม้อเล็ก
อันนี้ล่ะมันแห้งนัวคักแล้วเนี่ย
เออนี่สิสิกินอยู่นี่
นั่น
อ่า
แต่ว่าอัน
ตื่นเช้า
แต่ว่าตะเล็กสิเฮ็ดไหมแล้วเด้นั่น
จะแกงใหม่แล้ว
ฮะ
ทำไมแล้ว
ทำอะไร
แกงฟักทองนี่แหละ
วันนี้มีแกงหน่อ วันนี้มีแกงหน่อไม้
มีแกงหน่อไม้
อยู่ไส
ก็เดี๋ยวไปหา
ดูฟักทองของคุณตาแหวงซื้อมานะคะ
บอกว่าให้แกงให้หมดเมื่อวานนี้จะได้ไม่ต้องมาแกงซ้ำบอกแล้วว่า
บอกว่าแกงครึ่งเดียว
โอ้ แกงเบิดหน่วยมันก็เกินไปละ
เนี่ย โอ้ยเสียดายเด้
มันเกินยังไงพ่อ
เอามันหลายโพดแกงอีกไหมมันยังค่อยแซ่บ
เนี่ยผมพอมาผมมาตักนี่หมดหม้อเลยนะเนี่ย
อ๋อกลัวเละ
อีหลีเด้
มันเล็กมากเลยอ่ะ
เออไม่ค่อยงะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะ
นี่แหละฝนตกรอบนี้แหละ
มันยังไม่มีน้ำ
อืม
เดี๋ยวฝน
ฝน
หลังฝนนี่แหละนะ
ฝนตกเยอะๆเดี๋ยวมันก็
มันมันจะขึ้นไหมลุงรอบเนี้ยฝนตกรอบเนี้ย
ขึ้นครับขึ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแหละทีนี้
ขึ้นใช่ไหม อ๋อคือ
เอากี่หน่อ
คือเข้าสู่ฤดูแล้ว
ต้นเดือนหกแล้วนะ
อ๋อทีนี้เราก็จะทำหน่อไม้ดองได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเขาขายแพง
ตอนนี้เนาะหน่อไม้ดองก็
จะเริ่มทำได้นะจ๊ะ
หมดไปชั่วคราวครับเพราะว่าสต็อกหมดแล้วครับ
เดี๋ยวรอหน่อไม้ขึ้นเยอะๆเดี๋ยวมีหน่อไม้ดองให้นะคะ
พอยัง คงไม่พอหรอกเพราะว่าคนในสวนร้อยกว่าคนวันนี้
โอ้ ใบใหญ่ไหม
อันไหนมันใบยะนางวะพักมง
มาดูทุเรียนตะแหวงค่ะจะบอกว่าแกจะรวยแล้วนะคะคุณตะแหวง ดูทุเรียนคุณตะแหวงนะคะ
แต่มันมีแห่งๆอยู่นี่ไหม
บ่แห้ง แห้งว่ามันแรงวังหนึ่งหั่นน่ะมันแรงน้ำมันตายเนี่ย
เหรอ สิได้บ่
หานี่ บ่แรงแล้ววันนี้
ฮะ
บ่ตายวันนี้
ไม่ตาย พ่อบอกว่ามันจะโตละ
ไม่ตายอ่ะ ลองดู โหงามจัด ฝนตก
อันนี้แมงลัก
ฝนตกเอ็นกันเป็นแถวเลยความ
เขาต้นเขาสูงอ่ะเนาะ
เอ๋ยงาม เอาตัดไปเดี๋ยวจะแก่แล้วเนี่ยถ้าเรา
ใช่ เดี๋ยวเป็นดอกแข็งๆแล้วเนาะ
ถ้าเราไม่ตัดไปกินนะ ใช่ ครบแล้วล่ะ ก็ หน่อไม้ก็ได้แล้วนะฮะย่านางก็ได้แล้ว แล้วก็ใบอะไรฮะเนี่ย
แมงลัก
ใบแมงลักก็ได้แล้ว
เอ้าทำไมมีแต่แค่นี้อ่ะ
เอา ก็แค่นี้ตัว
ติ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มีอยู่แล้วก็จัดการ
อืม
ได้เลยเดี๋ยวให้แม่ครัวเขาดำเนินการ โอ้ซุ้มไผ่นี้ก็งามจริงเลยคุณรัชนี พออะไรก็ตามนะฮะพอได้ กินไอฝนได้เม็ดฝนลงมาเนี่ยมันชุ่มฉ่ำมันดูสดใส
มีความสุขใช่ไหมเนี่ย
นะครับ
ดูมีความสุขมากนะคะ
มากมากมากต้องบอกว่าผม คือแบบ
คือแบบ
คือแบบว่า มันไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เอาเป็นว่ามีความสุขนะได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าต่างๆแล้วที่สำคัญคือต้นไม้แต่ละชนิดที่เราปลูกไว้มันกินได้หมดเลยคุณรัชนี
<laughs> แบบ ค่ะ อืม
นะฮะ มันมันสดชื่นอ่ะคุณดูคุณดูดอกคูณต้นนี้หรือยัง
ค่ะ กินไม่ได้นะดอกคูณเออมีคนบอกเอาไปผัดไข่ ดอกคูณน่ะกินได้นะพี่โจ้
ไม่คุณอย่ากินทุกอย่าง คือจะให้ชมความสวย
<laughs> ลุงเคยกินดอกคูณไหม
คือคุณจะ
เอฟซี บอกว่ากินได้
คุณจะกินทุกอย่าง
ใช่ใช่ต้นคูณครับลุง
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
อันนี้ไง นี่ไงคุณยายทรายก็เอามาปลูกไว้งามไหมล่ะลุงพร
เขาบอกกินได้นะ
สายพันธุ์กับตัวนี้
อ่าอ่าเขาเรียกว่าคูณอะไรวะ
ชมพูเหรอ
คูณพวงชมพูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
เขาบอกกินได้นะเจียวใส่ไข่
สวยจัง เห็นไหมเราเคยเห็นคูณสีเหลืองแต่ว่าคูณเนี้ย
อันนี้คูณชมพู
สวยมากเลยดูสิฮะ ดูสิครับ
เป็นผู้เป็นพวง
โอ้ย งามแท้
อืม ลุงก็จะไปเอาอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
เขาจะไปเอาปีกล้วย
เอา
มีแม่ลูกอ่อนมาแถวนี้
ลุงพร เอาปีกล้วยไปเฮ็ดหยัง
ลวกกับแก้วกันเลยนั่น
ใช่เอาไปต้มกินกับแจ่วนี้ปีกล้วย
พอหมกไก่ไหมล่ะ
มันได้กี่ปี
กบนี่เข้ากันกบ
โอ้ไปหากบที่ไหนบัตรที่เนี่ยเมื่อคืนนะชวนไปใต้กบไม่ยอมไปกันนะ
กลัวจะไปคุบหัวงู
โอ้ยถ้าเมื่อคืนนี้ออกใต้กบนะผมว่าได้เยอะเลยพ่อใหญ่แหวง
ได้ไหม
ยังไม่ลองนะ
เออทำไมกบไม่ร้องเฮ้ยที่นี่ไม่มีกบ
เหรอ เอา
ปีแรกๆอ่ะมีนะลุง อึงอ่างอึงอ่างร้องงี้เลยนะ
เออทำไมมันไม่ร้อง
แต่ปีนี้ไม่มี
พ่อใหญ่แหวง เมื่อคืนทำไมกบไม่ร้องอ่ะ
ฝนครั้งแรก
ผมยังแรกผมบ่ลองแล้ว
น้ำยังไม่เยอะ
อ๋อฝนแรงฝนแรกใช่ไหม
โอ้ฝนแรกไม่ร้อง มันฝนเท่าไหร่ถึงจะร้องอ่ะ
ฝนตกก็ต้อง
ต้องมิถุนาเหรอ
น้ำมันมีเต็มไปหมดเด้
อ๋อ
มันก็เลยพูดจากฤดูฝนฤดูแล้ง
อ๋อ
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 คือบ้านเราน้ำมันเป็นหนองเยอะมีบ่อเยอะ กบงงว่าสันเถาะ
มัน ใช่ใช่ ถ้าเป็นธรรมชาติเขาเขาน้ำอ้อเจาะแอะแจ๊ะเขาจะตื่นเต้น
ดูค่ะแรงขนาดไหนนะต้นลีลาวดีเอ็นเลยอ่ะ <laughs> เปลี่ยนทรงเลยอ่ะฝนเมื่อคืน โอ้ลมแรงด้วยค่ะ
วันนี้เรา
ลมตรงนี้หล่ะ
วันนี้เรามีสมาชิกเยอะนะฮะขวักไขว่อยู่ในสวนอีกแล้วนะครับคุณฮะ อ่าท่านครับ ท่านมัคคทายกครับ
ใครอ่ะแต่งตัวซะหล่อเลย
อ่ามัคคทายกครับ
ท่านที่ใส่เสื้อแขนยาวอะค่ะ
เอ่อมัคคทายกจะไปงานวัดไหนครับ
ไม่รู้ตัว
ฮะ เออพ่อใหญ่แหวง ลูกเขยเจ้าแต่งตัวยังกับเป็นมัคคทายกวะ
อันนั้นลูกเคย
เอาแต่งตัวทำงาน
เหรอ
แต่งตัวทำงาน
พอต้องให้แต่งตัวดีๆทำงานมันยังคอย
อ๋อทำงานต้องแต่ง
โอ้โห ลุง เอาแล้วมันติดเครือแล้วบ่
สุดแล้วครับมันสุด
สุดแล้วใช่ไหมโอ้ยโอ้ต้องหมกแล้วแหละ
โอ้มันมีอีกเยอะนะน่ะ
ต้องหมกแล้วแหละ
อันนั้นสุดที่ยังอ่ะลุงพรน่ะนะ
ยังครับ
ลุงลุงไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวผมไปหากบดีกว่า
เอาไก่เอาไก่
กบ
ลุงเอาใบตองสอยลงมาหน่อยงั้นน่ะ
เฮ้ย รัชนี
ฮะ
กบอยู่ในตลาดเทศบาลมี
กบ
เคยไปเห็น
กบถ้ากบเนี่ยมันจะ เข้ากันมากเลย
กบมัน เข้าเข้ากันใช่ไหม
เออ
โอเคงั้นหนูไปหากบในตลาด
เออ
ลุงเอาใบตองลงมาให้หน่อย
ครับ
ทิ้งทิ้งไว้เฉย
อันอันนั้นอันนั้นยังยัง
ยังยัง
ยังได้นะ
เดี๋ยวเราไปเกาะเดี๋ยวมันถูก
อ่าเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวผมไปหากบโอ้แต่ว่า
มันถูกอันนั้นมัน
ฮะ
ไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนเขาเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
นี่นะงานบวชที่นี่
เอา
โอ้ท่านคะ
โอ้ที่แต่งตัวนี่จะไปงานบวชเหรอ
ครับ
เป็น
<laughs> แขนเสื้อโดนอะไรยางกล้วยเหรอคะ
ของพ่อแหวงนะครับ พ่อแหวงให้มาครับ
โอ้ดูไกลๆหล่อ้แต่มาดูใกล้ๆไม่ไหวว่ะ
โอ
ชวนไปใต้กบก็ไม่ไปจะให้ไปซื้อกบ
ไปซื้อไหนอะตา
ตลาดอ่ะ
พ่อจะพ่อจะไปด้วยไหม
เอ้าคันลูกจะซื้อมาให้ก็บ่ไปก็ได้
เอากบที่อยู่บนบ้านได้ป่ะ
กบอะไร
กบสายไม้
กบกบใส่ไม้
มันมันร้องว่าไงกบนะกบปกติร้องไง เอาห้องก่อน
โอ้ดูดูอีกเคยอีกเคย
ว่าจะบวชพ่อไม่ให้กิน
โอ้นี่มันกี่เมนูวะเนี่ยเดี๋ยว
อะไร
กินขี้ซะเลยวะนี่
แกงขี้เหล็ก
อุ้ยอันนี้ดีเลยอ่ะดีเลยพี่ลิน
เอาพ่อใหญ่แหวงเจ้าสิกินยัง
ครับเล่น
ดี
ก้อนวันนี้
เล่นเดี๋ยวเอาอันนี้ต้อยนี้ให้หน่อยสิ
ปฏิโทมันคือดีครับแต่ตะลิ้น
ไอ้ใบ
นะ
ฝนตกมาคืนเดียว
ใบนั่น
ไปเอาไหนเนี่ย ไปเอาไหนมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
พอไหมพ่อเอาอีกไหมอาจารย์ซัน
เลยต้มเลย นี่ได้กินก้อนหมูเนี่ย
อันไหน
อันไหน
เนี่ย
อ้าวคือวางสัน
เอา เล็กน้อยดิ
อันนี้ อันนั้นไม่มีหนาม <laughs> อันนี้ไม่มีหนาม
แต่ต้องต้มน้ำทิ้งอะสิพ่อ
ต้มแป๊บเดียว
ต้มน้ำก็ต้ม หม้อเดียว
ต้มแป๊บเดียวโอ้ยอย่าไปต้มทิ้งเยอะนะมัน
อ๋อแป๊บเดียว
หมอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขมนะ
เดียวจังไหนสิกินได้ขมตายก็พะไง
เอาอยากได้ขมเหรอ
มันไม่ขมมันต้องขม
เอา สะเดาบ้านนี่เขาต้มน้ำเดียว
เออถ้าไปต้มต้มเยอะกว่านั้นไม่ขม
พี่เล็ก
ขี้เล็กขี้เล็กว่าแม่
นะ
ไปจะเดาแล้ว
สะเดา
อ๋อมันน้อยเดียวมันสิพ่อถวยสินะนะต้มมาแล้วบ่พ่อถวยเด้
อันไหน
ทีเล็กน่ะ
โอ้ยมันหลายคนเนี่ย
เอาอีกไหมล่ะพ่อเดี๋ยวเอาอีกต้นหนึ่งไหม
เดี๋ยวตะลินไปหาเรื่องขี้เหล็กเนี่ยตะลินเจ็บอย่างเดียว
อาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับทางโน้นเป็นแกงหน่อไม้ทางนี้เป็นแกงขี้เหล็กทางโน้นก็จะเป็นห่อหมกเอ่อหัวปี อะไรจะขนาดนั้น
โหยังไม่ได้จ่ายเงินเลยเนี่ย
นะ
เอาหม้อเล็กๆจะได้ไม่กิน
เออ
เอาหม้อเล็กๆไม่พอกินนะพี่ลิน
ก็ได้อยู่ แต่มันหอยอ่ะแต่เนี้ยทำหม้อใหญ่ได้
<laughs>
เออ
อ้าวสลินพูดอย่างนั้นพูดอย่างนั้น
อ๋อ
ไม่เล่นหมดทุกที่ไง
เอาตกลงเอาใหญ่หรือเล็กอ่า
อันนี้ผมชอบอ่ะสลินนี่จะตีตาย
ต้มแล้วแล้วได้นิดเดียวมันต้มแล้วมันออกได้มีนิดเดียว
ลองดู
เออ
สรุปมีเมนูอะไรบ้างนะคะ
โอ้ยนิดเดียวว่าเป็นแล้ว
ก็สามเมนูครับเอ่อแต่ยังไม่ได้กินสักอันหรอกครับดูละ
<laughs>
อย่างไรอย่างไร
ตลาด
มามาเรื่อยๆ
ตลาดอาจจะได้อยู่
ไม่เสร็จ ถ้าเนื้อมันน้อยมันกินไม่ได้
พี่โจจะเอากบมันจะผมไป
นะ
ถ้าเกิดพี่โจไม่ไปตลาด
โอ้ถ้าพี่เล็กไปเนี่ยอีกกี่ชั่วโมงได้ถามก่อน
อ่าพี่เล็กไปใช่ไหม เออ
สองชั่วโมงครับ
ประมาณสิบนาที
เออพี่เล็กไปแหละ
นับชั่วโมงนะ
จะไปซื้อตรงไหนตะเล็ก
ในตลาดเนาะ
ตอนย้อนไหม
เราเคยไปเนาะ พรุ่งนี้จะ
ตาเล็กไปไม่ได้กิน
อ้าว
ทำไมอ่ะ
บ่ายสองนู่นแหละมา
<laughs>
โอ้ภาพลักษณ์เป็นไงวะ
คุณยายรีบกินแท้ นี่กับข้าวยังไม่เสร็จเลย
คุณยายมีหลายอย่างเลยนะ นอกจากแกงฟักทองแล้วยังมีแกงหน่อไม้
เอาไม่ทิ้งให้ไหน
อ๋อไม่รอใช่ไหม
หน่อไม้คั่ว
อันนี้ยะนางที่เรา
อันนี้คั่วต้มสุกแล้วเหรอคะ
ค่ะสุกแล้วนี่น้ำยะนางที่คั้นไว้แล้วจ้ะ
อ๋อ ว้าว
ใส่น้ำยะนาง
เอาได้เท่านี้เหรอ
สามหน่อได้เท่านี้
โอ้น้ำเขียวปัดเลยนะ
ตะพรบอกใส่ยะนางข้นข้นข้นแล้วน้ำไม่ต้องเยอะว่างั้น
ยิ่งยะนามยิ่งเยอะยิ่งอร่อยใช่ไหม
ใช่
อ่าใดๆก็แล้วแต่นะฮะ แม่ครัว ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าแม่ทองนาค น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับเป็นน้ำปลาร้าที่ข้นมากนัวมากนะครับเพราะว่าเนื้อปลาในแบบว่า โอ้โหแน่นๆเลย นะครับไม่มีสารกันบูดด้วยนะปรุงสุกเรียบร้อยเวลาใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคปรุงอาหารนะครับอย่าเพิ่งไปใส่เครื่องปรุงอื่นนะครับใส่น้ำปลาร้าซะก่อน แล้วก็ชิมรสนะครับชิมแล้วขาดอะไรค่อยเติมนะครับไม่ขาดชอบแล้วน้ำปลาร้าเอาอยู่นะครับมันเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกเพราะฉะนั้นปรุงสำเร็จแล้วเขย่าก่อนนะฮะนี่เขย่าอย่างนี้ก่อนใช้งานนะ นี่เขย่าขวดเขาอย่างนี้
เพราะอะไร
ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเนื้อปลาเขาจะข้นหน่อย นะครับเดี๋ยวมันจะนอนก้นนะฮะ นี่นี่เขย่าอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะ
อันนี้ไว้ใส่แกงขี้เหล็กด้วย หอมไหมคะหอมไหม เดี๋ยวลูกโดดค่ะโอเคโอเค